คือคือจริงๆเนี่ยกีฬาในพื้นที่สามจังหวัดตามพวกเราทราบนะครับเด็กๆเราก็จะชอบฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมเองในฐานะสสในพื้นที่เนี่ย เรามองว่าในในก่อนหน้าผมก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาอยู่ก็เป็นนายกอบตในบรรดุ ก็มีการแข่งขันมาบ่อย พอหลังๆรู้สึกว่ามันจะเงียบนิดหนึ่งแล้วก็ทางผมเองผมผมไม่ได้เป็นแนวคิดนะแนวคิดทั้งหมดมาจากกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนสส ก่อนคิดเราเราน่าจะมีกิจกรรมดีๆน่าจะมีการแข่งขันเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ทั้งหมดจริงๆจริงๆผมเองเนี่ยไม่จะเป็นพื้นที่เนี่ยผมก็จะลงพื้นที่บ่อยแล้วแหละ แต่กับส่วนราชการเนี่ยทั้งหมดในในทั้งทั้งเขตเราทั้งอำเภอโคกโพอำเภอหนองจิกเนี่ยเราไม่ค่อยได้พบปะกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นการแค่ส่งเอกสารเป็นงานสารบัญทั่วไป แต่เกิดมีแนวคิดกลุ่มเพื่อนว่าแนวคิดว่าทำอย่างไรเราอยากจะเจอพวกเราที่เป็นกลุ่มข้าราชการทั้งสองอำเภอเนี่ยเพื่อให้ได้พบปะก็เลยมีแนวคิดการจัดแข่งขันฟุตซอลขึ้นมา อ่าพอพอมีการแข่งขันขึ้นมา ทีนี้เรื่องงบประมาณผมก็คุยทางกลุ่มเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเขาจัดการหากันเองผมเองก็ได้ประสานทางทางในฐานะเลขาพรรคก็ได้คุยทางรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ว่านายครับผมก็ ขอถ้วยรางวัลเพื่อมาทำเป็นรางวัลที่หนึ่งให้กับพวกเราแล้วก็ของรัฐมนตรีช่วย แล้วก็จริงๆก็ผมอยากให้พวกเราทั้งหมดที่เป็นหน่วยงานราชการจะเป็นทั้งไทยพุทธไทยไทยมุสลิมเนี่ยได้มาเล่นกีฬากันเราความเป็นเชื่อมกันความได้รู้จักกันผมเชื่อแล้วครับว่าหลายหน่วยงานราชการเนี่ยอาจจะมีการแค่ส่งหนังสืออย่างเดียว แต่พอมีการแข่งขันขึ้นมาจะมีการนั่งคุยเจอรอบเจอกันทั้งหมดทุกคนทุกทุกอำเภอมาเจอกันสร้างความสัมพันธ์ความสนุกสนานขึ้นมากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ที่ผมตั้งใจมากที่สุด
ในพื้นที่ครับ ทางสภ.นประดูจะจัด กำลังรักษาความ
ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ เป็นเกียรติที่นั่งตรงนี้
ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางกลุ่มเพื่อนสสสคซีนะครับโดยเฉพาะท่านสสเนี่ยได้ผลักดันกิจกรรมนี้ขึ้นมา ในส่วนของกีฬาฟุตซอลนะครับก็เป็นอีกกีฬาประเภทหนึ่ง นะที่ได้รับความสนใจคิดว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับก็อยาก เชิญชวนนะครับพวกเราพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยมาร่วมเชียร์และก็ให้กำลังใจกับนักกีฬาฟุตซอลของเรา
การแข่งขันฟุตซอลกลุ่มเพื่อนสสคซีคัพครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอของหน่วยงานโดยการจัดแข่งขันในครั้งนี้ ผมและเพื่อนๆได้รวมการจัดในนามกลุ่มเพื่อนสสคซีมามุเพราะต้องการให้หน่วยงาน และบุคลากร ได้เล่นกีฬาไปสู่การมีความรักและความสามัคคีกีฬาสอนให้คนมีน้ำใจ นะครับทุกวันนี้พวกเราต้องสร้างพลังให้เกิดขึ้นเพื่อ ไปสู่การมีส่วนร่วมการพัฒนาบ้านเมือง ผมเชื่อว่ากีฬาจะเป็นเครื่องมือในการประสานพลังการจัดแข่งขันในครั้งนี้ ดำเนินการแข่งขันขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจำนวน หกสิบสี่ ทีม จากหกจากเก้าหน่วยงานราชการจากอำเภอหนองจิกและอำเภอโคกโพ โดยทำการแข่งขันทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอดห้าสัปดาห์ ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะผู้ชนะเลิศอันดับสองจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากนายอรรถกรศิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท ผู้ชนะเลิศอันดับสามจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจาก นายกอซีมาโมครับสสเขตสองปัตตานีพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ผู้ชนะเลิศอันดับสี่จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจาก อับดุลกาดิมยีดำนายอำเภอโคกโพพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและรางวัลชมเชยอันดับ ห้าถึงแปด รางวัลละ สองพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศ